จะเป็นยังไงถ้าอดีตโจรเข้ารับการฝึกเพื่อเป็นทหารรักษาพระองค์ของอาณาจักร พบคำตอบได้ใน Tangled The Series ภาคต่อของ Rapunzel ซีซั่นหนึ่งตอนที่สามในคลิปนี้เลย สวัสดีแฟนๆดิสนีย์ผู้ติดตามช่อง PEEPO Plus และคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการสปอยเนื้อหาภาคต่อของราพันเซลในรูปแบบซีรีส์นะคะอ่าซึ่งเป็นภาคต่อที่ต่อโดยตรงมาจากภาพยนตร์เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่เคยรับฟังรับชมเรื่องราวมาก่อนนะคะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของ Peepo ได้เลย Peepo มีการสปอยเรื่องราวการตอบคำถามว่าราพันเซลเนี่ยกลับมาผมยาวได้ยังไงและตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองไปแล้วและในคลิปนี้นะคะจะเป็นตอนที่สามของซีซั่นหนึ่งค่ะจะเป็นยังไงเมื่ออดีตโจรอย่างยูจีนฟีดเฮอร์เบิร์ตหรือฟินไลเดอร์นั้นเข้ารับการฝึกเพื่อเข้าเป็นทหารรักษาพระองค์มันจะเป็นยังไงจะปั่นป่วนแค่ไหนนะมาเลยค่ะคลิปนี้ปิโป้จะสปอยให้ฟังก่อนไปฟังนะคะอย่าลืมกด subscribe เพื่อรอดูคลิปใหม่ๆจากปิโป้ด้วยนะ เปิดฉากกันที่มุมหนึ่งณปราสาทอาณาจักรโคโรนาราพันเซลนะคะกำลังหยิบนั่นจับนี่มาประกอบเป็น prop ให้กับตัวเองเพื่อกำลังค้นหาว่าสิ่งใดที่จะแสดงความเป็นตัวเธอได้มากที่สุดเพราะว่าจิตรกรระดับโลกจะมาวาดรูปเหมือนของเธอซึ่งตรงนั้นนะคะมีแคสซานดรากำลังให้คำปรึกษาเธออย่างใกล้ชิดแต่แล้วนางกำนันสาวเนี่ยก็บอกว่านั่นก็ไม่ดีนี่ก็เยอะไปซึ่งไม่มีอะไรสื่อถึงความพอดีถึงตัวเธอเลยและในจังหวะนั้นเองนะคะยูจีนเนี่ยก็ได้แทรกขึ้นมาว่าจริงจังไปแคสก็แค่ภาพวาดเองแคสซานดราเนี่ยได้ตอบกลับอย่างทันควันเลยนะคะว่ามันไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดานะมันเป็นภาพวาดเหมือนของเจ้าหญิงเชียวละซึ่งไอ้ภาพเหมือนเนี่ยจะเป็นภาพที่สำคัญมากๆนะคะที่ติดอยู่บนกำแพงปราสาทเนาะบนกำแพงเนี่ยเราก็จะเห็นราชวงศ์มากมายหลายพระองค์ของอาณาจักรโคโรนาเลยนะคะแคสซานดราก็ได้เสริมทัพอีกนะคะว่าเป็นธรรมเนียมสำคัญและเธอต้องค้นตัวตนให้พบว่าเธอเหมาะกับอะไรและอะไรที่จะไปปรากฏบนรูปบ้างและในอีกสองวันจีโอวานนี่จิตรกรระดับโลกเนี่ยจะมาเพื่อวาดภาพเหมือนของเธอนอกจากนั้นแคสซานดรายังบอกอีกนะคะว่าจีโอวานนี่เนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนมากด้วยยูจีนนะคะฟังแล้วก็ไม่ได้ชอบใจนักสักเท่าไหร่เขาเนี่ยหันไปเห็นรูปที่เขากำลังพิงอยู่แล้วบอกว่าดูสิหมอนี่ก็ไม่ได้เห็นได้ทำอะไรมากแต่เขาก็ดูมีความสุขดีเป็นจังหวะกับที่แคสซานดราเนี่ยวิ่งตรงปี่เข้าไปหารูปทันทีนะคะแล้วก็บอกว่านั่นเป็นรูปเดียวของโรบินที่สิบเอ็ดนะคะซึ่งมันสำคัญมากๆราพันเซลเนี่ยตื่นเต้นแล้ววิ่งเข้าไปหาทันทีเลยค่ะและถามว่าหอ มีโรบินถึง สิบเอ็ด พระองค์เลยเหรอในอาณาจักรเรา แต่เปล่าเลยโรบินที่ สิบเอ็ด เนี่ยหมายถึงนิ้วเขามี สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ และจำภาพวาดนี้ไว้ให้ดีล่ะสำคัญมากๆเลยในตอนนี้ และในจังหวะนั้นเองนะคะ แคสเซนดราก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฟังนะแรปส์ถ้าอยากค้นหาตัวตนให้เจอ อย่าไปฟังหมอนี่ให้มากที่ทั้งชีวิตเนี่ยเป็นแค่โจรกระจอก ซึ่งยูจีนเนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไรแคสเซนดราหรอกนะคะ แค่ออกแนวหมั่นไส้มากกว่าว่ามาหมิ่นเขาได้ยังไงอะไรทำนองนี้นะคะ และเขาเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะว่าฟลินไลเดอร์เนี่ยทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง แคสเซนดราจึงบอกว่านั่นเป็นอดีตไปแล้ว และปัจจุบันล่ะ ซึ่งนั่นทำเอายูจีนเนี่ยอึ้งไปเลยล่ะค่ะ เออ เขาก็คงกำลังทบทวนตัวเองแหละว่าปัจจุบันเขาทำอะไรได้บ้าง และเขาจะต้องไปหาคำตอบ ซึ่งก่อนไปเนี่ยเขายังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยทำอะไรร้ายอย่างมากๆที่ตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจ และเขาเนี่ยก็ได้หันไปหาราพันเซลนะคะ แล้วถามว่าใช่ไหมบลอนนี่ ในจังหวะนั้นเองนะคะ ราพันเซลก็หันมาและถามว่าอะไรนะ <laughs> ก็คือกำลังคิดกับตัวเองอยู่ค่ะ ไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นต่อมานะคะ ยูจีนเนี่ยก็ได้ไปที่ร้านเป็ดน้อย และไปพบกับเพื่อนๆเหล่าอดีตโจร จังหวะนั้นเองเขาก็ได้ระบายสิ่งที่เขาได้ยินมาจากแคสซันดราฟัง แต่ให้ตายสิพับผ่า อดีตจอมโจรพวกนั้นกลับเห็นด้วยกับแคสซันดราซะงั้น เขาจึงบอกว่าเขาจะค้นหาตัวตนว่าเขาเนี่ยสามารถทำงานอะไรได้บ้าง และในจังหวะนั้นเองเขาก็หันกลับไปนะคะ แล้วพบว่าเพื่อนเหล่าอดีตโจรของเขาเนี่ยไม่ได้ฟังที่เขาพูดเลย เขาเนี่ยค่อนข้างจะหงุดหงิดใจเล็กน้อย ก่อนจะทิ้งทวนด้วยประโยคที่ว่า
คนในอาณาจักรนี้สมาธิสั้นกันหรือยังไงเนี่ย
หลังจากนั้นนะคะ ยูจีนก็เดินไปที่ใจกลางเมืองโคโรนา ก่อนจะไปพบที่มุมหนึ่งนะคะ ที่มีแผ่นป้ายประกาศติดรับสมัครพนักงาน และยูจีนนะคะ ก็เริ่มไปสมัครเลยทันที เริ่มจากร้านขนมก่อนนะคะ และด้วยความ ไอ คิว สูงลิบลิ่วของเขานะคะ ทำให้เขาเนี่ยทำขนมไม่เกรียมเลยค่ะ แล้วเขาก็โดนไล่ออก ต่อมานะคะ เขาได้ไปขับรถม้ารับส่ง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าก็ซิ่งเอาซะจนคุณยายเนี่ยหัวใจแทบวายตายเลยทีเดียวและแน่นอนค่ะ เขาก็โดนไล่ออก ต่อมานะคะ เขาได้มาที่ร้านซ่อมรองเท้านะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ซ่อมรองเท้าได้ดีเลยล่ะค่ะ แต่ก็นะ บุญมีแต่กรรมบัง ไอ้เจ้าของร้านรองเท้าเนี่ยดันจำยูจีนได้ว่าเป็นจอมโจรในตำนาน และยูจีนเนี่ยเคยไปขโมยกล่องรองเท้าเขา เขาก็เลยไล่ยูจีนออกเช่นกันค่ะยูจีนนะคะกลับมาที่ปราสาทด้วยความหมดหวังและสิ้นหวัง เขาเนี่ยคิดกับตัวเองว่าหรือจริงๆแล้วเขาเป็นแบบที่แคสซันดราพูดจริงๆ ในจังหวะนั้นเองนะคะ นอกหน้าต่างเนี่ยก็มีการโจรกรรมเกิดขึ้น ยูจีนรู้ว่ามันจะไปที่ไหน ยูจีนนะคะ วิ่งตามมันลงไปข้างล่าง ก่อนจะไปดักมันที่ท่าเรือ และในที่สุดเขาก็จับมันได้ ซึ่งทหารองครักษ์นะคะ ก็ตามมาในไม่ช้าหลังจากนั้นค่ะ และแน่นอนว่ายูจีนเนี่ยก็โอ้อวดตัวเองเหมือนที่ชอบทำหลังจากนั้นนะคะ สแตน หนึ่งในทหารองครักษ์นะคะ ก็ได้บอกกับผู้กองว่าไม่น่าเชื่อว่าฟลินไรเดอร์นั้นอยู่ข้างกฎหมาย นั่นละทำให้เขาเนี่ยปิ๊งไอเดียขึ้นมาแหละ จากนั้นนะคะ เขาก็กลับไปหาราพันเซลที่ปราสาท แล้วก็ได้บอกราพันเซลว่าเขาเนี่ยจะไปสมัครเป็นทหารรักษาพระองค์ ซึ่งนั่นทำเอาราพันเซลเนี่ยอึ้งทึ่งช็อกมากๆเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ราพันเซลเนี่ยได้ขนทุกสิ่งอย่างออกมาวางกองรวมกัน ซึ่งยูจีนก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไม ราพันเซลนะคะก็ได้บอกว่าเพราะทุกๆอย่างที่เธอเอาออกมานะตอนนี้นั้นคือตัวเธอและจีโอวานนี่จะต้องวาดทั้งหมด ซึ่งยูจีนบอกว่ามันก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่ที่สุดที่เขาเคยเจอ และในจังหวะนั้นเองนะคะแคสซานดราก็แทรกขึ้นมาว่าเหมือนที่นายกำลังจะไปเป็นทหารรักษาพระองค์น่ะเหรอยูจีนนะคะหัวเสียนิดหน่อยและหันกลับไปแหวใส่แคสซานดรานะคะซึ่งแคสซานดราเนี่ยก็ขบขำแล้วก็ได้ดูถูกยูจีนเหมือนที่ชอบทำนั่นแหละค่ะว่าเขาเนี่ยจะไม่ผ่านตั้งแต่สอบคัดเลือกด้วยซ้ำซึ่งยูจีนนะคะก็มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้แต่แล้วเขาก็ถามนะคะว่าใครเป็นครูฝึกและทัดด้านนั่นก็คือผู้กองนั่นเองค่ะซึ่งทุกๆคนเนี่ยน่าจะจำได้นะว่าไอ้ผู้กองคนนี้แหละที่ไล่ตามจับฟลินไรเดอร์ในภาพยนตร์ซึ่งหลังจากนั้นนะคะยูจีนเนี่ยก็ได้มารายงานตัวเพื่อเข้ารับการฝึกและมายืนเรียงแถวแน่นอนค่ะว่าไอ้ผู้กองเนี่ยก็ต้องเหยียดยูจีนเช่นกันหลังจากนั้นนะคะยูจีนเนี่ยก็เข้ารับการทดสอบที่ดูจะยากซะเหลือเกินแต่แล้วเขากลับทำมันได้แทบหมดเลยล่ะก็แน่ล่ะสมมงสมศักดิ์ศรีจอมโจรที่ทำให้พวกทหารองครักษ์เนี่ยดูเป็นตัวตลกมามากกว่าสิบปีเชียวแต่กว่าจะผ่านเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะว่าผู้กองที่มีศักดิ์เป็นพ่อของแคสแซนดราเนี่ยก็พยายามหาเรื่องกลั่นแกล้งยูจีนจนทำให้เขาเนี่ยอาจจะสอบไม่ผ่านเลยซึ่งหลังจากการฝึกวันแรกผ่านไปยูจีนเนี่ยก็กลับมาที่ห้องด้วยความเหนื่อยล้าโดยมีแคสแซนดราตามมาติดๆและเขาก็ตัดพ้อนะคะว่าไม่ว่าเขาเนี่ยจะพยายามแค่ไหนพ่อของแคสแซนดราเนี่ยก็จะต้องหาเรื่องมาแกล้งเขาอยู่ดีซึ่งในจังหวะนั้นเองนะคะแคสแซนดราเนี่ยก็ได้พูดประโยคนึงขึ้นมาซึ่งดูเป็นประโยคปลุกใจเลยล่ะนั่นก็คือสำหรับคนที่ใช้ชีวิตแหกกฎเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการมาตลอดแล้วตอนนี้นายกำลังมีปัญหากับคนคนนั้นอยู่ล่ะซึ่งนั่นทำให้ยูจีนนะคะมีไฟในการจะสู้ขึ้นมาอีกครั้งและในวันต่อมานะคะเขาก็ได้เข้ารับการทดสอบอีกครั้งซึ่งในการทดสอบครั้งนี้นะคะก็ดูยากกว่าเมื่อวานที่ผ่านมามากๆเลยล่ะและผู้กองเนี่ยก็ทำทุกอย่างนะคะเพื่อจะขัดขวางเขาอย่างที่เราคิดค่ะเขาเนี่ยได้บอกว่าไปถึงเส้นชัยให้ได้ก่อนเสียงนกหวีดจะดังซึ่งยูจีนนะคะก็ได้เข้ารับการสอบทุกอย่างจนเกือบจะไปถึงเส้นชัยแต่แล้วทรายในนาฬิกาทรายเนี่ยก็ดันหมดซะก่อนที่ยูจีนเนี่ยจะไปถึงเส้นชัยผู้กองนะคะพยายามคลำหานกหวีดเพื่อจะเป่าแต่แล้วเขาก็ต้องช็อก cinema นะคะเมื่อเห็นว่านกหวีดเนี่ยอยู่กับยูจีนและยูจีนนะคะก็วิ่งเข้าเส้นชัยและทำการเป่าในที่สุดค่ะพร้อมกับทวนคำพูดของผู้กองว่าไปให้ถึงเส้นชัยก่อนเสียงนกหวีดดังซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกติกานะคะแค่อาจจะบิดเบือนมันไปนิดหน่อยค่ะนี่ล่ะคำถักถางจากแคสซานดราเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจตัดมาที่ฝั่งราพันเซลนะคะเธอเนี่ยกำลังเครียดมากๆเลยล่ะค่ะกับการที่จะหาสิ่งที่แสดงความเป็นตัวเองในจังหวะนั้นเองนะคะแม่ของเธอเนี่ยก็เดินเข้ามาก่อนจะพาเธอไปดูบางสิ่งนะคะซึ่งนั่นก็คือรูปเหมือนของแม่เธอนั่นเองค่ะอ่ ซึ่งก็แสดงให้เห็นนะคะว่าแม่เธอเนี่ยก็สุดโต่งเช่นกันนะคะและแม่เธอเนี่ยก็ได้พูดประโยคเด็ดซึ่งเป็นสิ่งปลุกใจให้ราพันเซลเช่นกันค่ะว่าเรานิยามตัวเองจากสิ่งที่เราทำไม่ได้ราพันเซลต้องมาจากสิ่งที่เราเป็นคือสิ่งที่ภาพเหมือนของลูกจะสื่อออกมาซึ่งนั่นก็สร้างแรงปลุกใจและแรงบันดาลใจให้กับราพันเซลอย่างมากเลยล่ะค่ะและหลังจากนั้นนะคะจีโอวานนี่จิตรกรระดับโลกเนี่ยก็มาถึงและเตรียมพร้อมวาดภาพเหมือนให้กับราพันเซลแล้วล่ะส่วนยูจีนนะคะก็ได้เข้ารับตำแหน่งทหารรักษาพระองค์อย่างเต็มตัวซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ใส่เครื่องแบบของทหารอาณาจักรโคโรนาด้วยนะเท่สไม่มีเลยจากปกติก็หล่ออยู่แล้วอะซึ่งหลังจากผ่านเข้ามาเป็นทหารนะคะยูจีนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองนะคะจะได้ไปออกบู๊ออกหน่วยลาดตระเวนต่างๆแต่แล้วเขาก็ถูกจับมาเฝ้าคุกนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเบื่อและไม่เหมาะกับเขาเอาซะเลยตัดภาพมาที่ฉากของราพันเซลและจีโอวานนี่นะคะเขาก็ได้ถามราพันเซลว่าอยากให้รูปออกมาแบบไหนและราพันเซลเนี่ยก็ได้ตอบกลับนะคะว่าอยากให้ออกมาเรียบง่ายค่ะซึ่งจีโอวานนี่นะคะก็จะออกงงๆนิดนึงว่าจะยืนเป็นแบบเปล่าๆเนี่ยเหรอและก็ได้บอกเธออีกนะคะว่าถ้ารูปออกมาไม่ดีอย่าโทษเขาก็แล้วกันในจังหวะนั้นเองนะคะยูจีนเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาและได้ให้กำลังใจราพันเซลนะคะซึ่งหลังจากได้รับกำลังใจแล้วเธอก็ได้หันไปถามแฟนหนุ่มนะคะว่าเขามาที่นี่ทำไมซึ่งยูจีนก็ได้บอกนะคะว่าผู้กองเนี่ยให้เขาเดินเฝ้าคุกทุกๆห้านาทีแต่เขาเนี่ยหัวไวนะคะเขาคิดว่าการเดินไปกลับสองรอบเท่ากับสิบนาทีก็จะได้พักนานขึ้นซึ่งนั่นทำเอาราพันเซลเนี่ยอึ้งไปเลยล่ะค่ะคือมันฉลาดแบบแกมโกงอ่ะแล้วฉลาดไม่ถูกต้องด้วยนะและจังหวะการพูดจ้อไม่หยุดของยูจีนนะคะทำให้จีโอวานนี่เนี่ยโมโหหนักมากเลยล่ะค่ะก่อนจะไล่ยูจีนออกไปนะคะและบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีสมาธิเลยหลังจากนั้นนะคะยูจีนเนี่ยก็ได้กลับไปประจำที่จุดก่อนจะพบว่าโจรคนหนึ่งในคุกเนี่ยหายตัวไปผู้กองนะคะก็ได้เอ็ดเขายกใหญ่และได้แขวะเขาว่ามีผู้ไม่ทำตามกฎทำให้โจรเนี่ยหนีออกไปได้ซึ่งนั่นทำให้เขาถูกไล่ออกในทันทีหลังจากนั้นนะคะยูจีนเนี่ยก็ได้เดินไปตามทางที่ทอดยาวของปราสาทด้วยความเหม่อลอยเขาก็บ่นจุกจิกไปเรื่อยแหละค่ะแต่แล้วเขาก็ชนเข้ากับจีโอวานนี่จิตรกรระดับโลกซึ่งจีโอวานนี่นะคะล้มขมำกับพื้นพร้อมกับทำบางสิ่งบางอย่างหล่นซึ่งยูจีนนะคะก็มองและจับสังเกตได้ในตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้เข้าไปหาราพันเซลที่ห้องก่อนจะพบว่าภาพวาดที่จีโอวานนี่วาดให้กับราพันเซลนั้นมันอุบาทมากๆเลยล่ะค่ะเอาจริงจิตรกรระดับโลกเนี่ยวาดรูปได้อุบาทขนาดนี้เลยหรือวะซึ่งระหว่างที่กำลังบ่นออดแอดกันอยู่นะคะจังหวะนั้นยูจีนเนี่ยก็ได้หันไปที่ผนังห้องนะคะและเขาก็พบว่ารูปของโรบินที่สิบเอ็ดเนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปค่ะและใช่รูปนั้นมีนิ้วแค่สิบนิ้วเท่านั้นยูจีนเนี่ยรู้ทันทีนะคะว่าเกิดการขโมยเกิดขึ้นเขาจึงไหวตัวทันและไปหาผู้กองในทันที ซึ่งหลังจากการคาบข่าวมาบอกผู้กองนะคะ ผู้กองเนี่ยก็ไม่เชื่อเขาค่ะ และยังได้แขวะเขาอีกนะคะว่า ระบบความปลอดภัยของปราสาทเนี่ยมันแน่นหนามากกว่าสิ่งที่เขาทำซะอีกค่ะ ซึ่งยูจีนนะคะก็ไม่ได้มีเวลามาอธิบายอะไรมากมายค่ะ ซึ่งหลังจากพอเห็นแล้วนะคะว่าไม่มีใครในห้องเนี่ยฟังเขาเลย เขาจึงเดินออกมาจากห้องด้วยความหัวเสีย และบอกชอตตี้ที่เดินมาด้วยว่าเราต้องรีบไปจับเจ้าโจรนั่น ซึ่งแคสซานดรานะคะ ตามบอกมาและได้บอกว่าไม่ใช่แค่พวกนาย ซึ่งในจังหวะนั้นเองนะคะยูจีนเนี่ยก็ได้หันกลับไปถามแคสซานดราว่าเธอเชื่อฉันเหรอ แคสซานดรานะคะก็ได้ตอบกลับทันควันว่านายอาจเป็นคนจองหองเอาแต่ใจทำอะไรไม่คิด ชอตตี้ยังเสริมขึ้นมาอีกนะคะว่าแต่งตัวห่วย แคสซานดราก็ตอบต่อทันควันเลยล่ะค่ะว่าขี้อวด ไม่น่าคบหาสักเท่าไหร่ พูดมาก ซึ่งยูจีนนะคะก็ได้ขัดขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะว่าเข้าเรื่องเลยเฮ้อะและแคสซานดราก็ได้เข้าเรื่องแล้วบอกว่า แต่ถ้านายไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเนี่ยนายก็คงไม่ได้เป็นตำนานหรอก เพราะงั้นถ้านายบอกบางอย่างไม่ถูก ฉันก็ต้องยอมเชื่อ ซึ่งนั่นก็ฟังเหมือนคำชมใช่ไหมล่ะ ก็เป็นคำชมนั่นแหละซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกันที่จะไปหยุดจอมโจรนั่น และใช่ค่ะ จีโอวานนี่ที่เราเห็นไปเมื่อตอนแรกนั้น เป็นตัวปลอม ส่วนตัวจริงนั้นถูกจับ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ผู้กองเนี่ยก็ได้มาที่รูปของโรบินที่ สิบเอ็ด และพบว่าในรูปมันมี สิบ นิ้ว ทหารองครักษ์ที่ชื่อสแตนนะคะ ก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าผู้กอง ถ้างั้นแปลว่ายูจีนนั้น แต่ยังพูดไม่ทันจบนะคะ ผู้กองเนี่ยก็ขัดขึ้นมาว่าอย่าพูดเชียว หลังจากนั้นนะคะ ยูจีนและแคสซานดราเนี่ยก็ขี่ม้า และตรงตามไปยังเรือสินค้าที่กำลังจะออกจากท่าเรือ แม็กซิมัส ได้พายูจีนนะคะ กระโดดข้ามท่าเรือไปยังเรือที่ออกไปแล้วนะคะ เรื่องโดดเนี่ยไว้ใจแม็กซิมัสได้เลย ตั้งแต่ภาพยนตร์ละ ซึ่งไอโจรที่ปลอมตัวเป็นจีโอวานี่นะคะ ก็ไหวตัวทัน และก็เกิดการต่อสู้กันนิดหน่อยค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ยูจีนเนี่ยก็จับโจรได้ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ทหารองครักษ์เนี่ยก็มารับตัวโจรไป และยูจีนนะคะก็ได้พูดโอ้อวดตัวเองอย่างที่ชอบทำค่ะว่า เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆ เพราะตอนที่เขาพูดภาษาอิตาลีกับผมเนี่ยมันดูมั่วไปหมดค่ะ ซึ่งยูจีนเนี่ยนอกจากจะเก่งเรื่องทักษะต่างๆ มากมายแล้ว เขายังเก่งด้านภาษาด้วยนะ ก็แน่ล่ะสมมงจอมโจรที่เดินทางไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยก็ยืนจ้องหน้าเขาไม่วางตาเลยล่ะค่ะ ยูจีนก็ถามกลับนะคะว่าอะไรล่ะผมพูดภาษาอิตาลีได้ ที่อิตาลีมีอะไรให้น่าขโมยเยอะแยะเต็มไปหมด และยังได้เสริมด้วยประโยคเด็ดว่า
ก็แค่เอาทุกอย่างมาปะติดปะต่อกัน บอกแล้วไงถ้าอยากจับโจรก็ต้องคิดอย่างโจร เรื่องนี้สอนกันไม่ได้หรอก
ซึ่งต่อมานะคะ ผู้กองเนี่ยก็เหมือนจะเอ่ยขอโทษยูจีนค่ะ ซึ่งยูจีนก็แหวขึ้นมาในเชิงปฏิเสธนะคะ แต่แล้วผู้กองก็บอกว่าไม่ใช่เลย เขาไม่ได้อยากให้ยูจีนเนี่ยกลับไปเป็นทหารองครักษ์ เพราะว่ายูจีนเนี่ยเป็นทหารที่แย่มาก แต่เขารู้ว่าอะไรที่เหมาะกับยูจีน และยูจีนนะคะก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นครูฝึกเหล่าทหารองครักษ์ของอาณาจักรโคโรนานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทหารอาณาจักรโคโรนาเนี่ยนับว่าเป็นทหารที่มีความหละหลวมที่สุดในอาณาจักรในประเทศในทุกๆโลกที่เคยมีแล้วค่ะ ถ้าทุกๆคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ทุกๆคนจะรู้เลยว่าทหารองครักษ์เนี่ยไม่สามารถปกป้องอาณาจักรได้เลย เพราะไม่ว่าโจรหน้าไหน ตัวร้ายแบบใดก็สามารถเข้าถึงอาณาจักรโคโรนาได้แบบง่ายมากๆนะคะ เพราะงั้นการที่มียูจีนเนี่ยเข้ามาเป็นครูฝึกทหารนะคะ บอกเลยว่าดีและเหมาะสมมากๆ เพราะยูจีนคนเดียวเนี่ยเก่งกว่าทหาร สิบยี่สิบ องค์ที่อยู่ในอาณาจักรอีกนะจะบอก ซึ่งในตอนจบนะคะ แคสซันดราและราพันเซลเนี่ยก็ยืนอยู่ที่มุมสูงมุมหนึ่ง และมองยูจีนที่เป็นครูฝึกทหารด้วยความภาคภูมิใจ แคสซันดราเนี่ยได้ถามราพันเซลว่าแน่ใจนะว่าไม่อยากให้จีโอวานนี่ตัวจริงนั้นวาดภาพเหมือนให้กับเธอ ซึ่งราพันเซลนะคะบอกว่าแน่ใจและเธอเนี่ยได้ยินผู้ปราดเปรื่องคนหนึ่งนะคะ บอกว่า
เราไม่สามารถนิยามตัวเราจากสิ่งที่เราทำได้ แต่มันต้องออกมาจากตัวตนของเราเอง และคนที่เรารัก
ซึ่งภาพเหมือนที่ได้นะคะ เป็นภาพที่เธอกอดแม่ของเธอนั่นเองค่ะ และก็จบตอนนี้ไปอย่าง happy Tangled The Series นะคะ stream ครบทุกซีซั่นแล้ว และมีภาคไทยด้วยจ้า ไปรับชมกันได้แล้วนะคะที่แอปสตรีมมิ่งที่ชื่อ Disney Plus Hotstar เนาะมันก็เป็นแอปสตรีมมิ่งนะคะ ที่มีหนังและซีรีส์มากมายที่น่าสนใจเหมือนกับ Netflix เลย แต่เป็นของ Disney นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์ Rapunzel Tangled แบบนี้นะคะ ก็ติดตามไว้ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวมาพบกันทุกๆวันอังคารนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย